สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆค่ำๆนะคะ ประมาณ 4-5 โมงเนาะ เอามาพบกับแนวทางลาวพัฒนาของแอดนะคะลาวพัฒนางวดเมื่อกี้ไม่เข้านะคะ เข้าแค่ในตารางเนาะ8008ทีนี้เรามาดูของวันนี้นะ ลาวพัฒนางวดวันที่ 28 มิถุนายน 2566 เนาะตัวเด่นแอดได้ 136 051 นะคะ วิ่งรูดวันนี้วิ่งรูด 5 กับ 6 นะ จับวินในตารางก็จะมี 1331 5005 3003 5115 8118 8338 8998 1001 เบิ้ลนะคะ 1199 นะคะ เบิ้ล 1199 ส่วนตัวเจาะของแอร์ก็จะมี 5005 3003 5115 แล้วก็ 1001 นะคะ ทำไมไม่มี 6 เดี๋ยวนะแอดดูใหม่ก่อน เปลี่ยนนะคะทุกคนเปลี่ยนเป็น วิ่งรูด1 กับ 3 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 5665 เนาะ5665 13 13 ประมาณ 13 ประมาณนี้นะคะแอดเน้นนะคะเน้นวิ่งรูดเนาะเน้นวิ่งรูดแล้วก็จับวินในตารางหรือใครจะจับวินในตารางก็ได้นะคะ ประมาณนี้ โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะช่วงนี้แอดจะไม่ลงคลิปหน่อยนะคะเพราะว่ายุ่งๆอยู่จะลงในช่องชุมชนนะคะทุกคนลงในช่องชุมชนนะ ส่วนที่ใครบอกว่าหาคลิปไม่ค่อยเจอนะคะทุกคนก็เข้าไปตรง ช่อง ของแอดนะคะแล้วก็ไปกดตรงคำว่าวิดีโอนะคะ วิดีโอเขาจะเรียงล่าสุดไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะกดตรงช่อง เข้าไปในช่องแล้วก็กดตรงวิดีโอนะคะแล้วก็จะเห็นคลิปล่าสุดเลื่อนลงมานะคะ โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำๆรวยๆทุกคนจ้า